แม่
จ้า สวัสดีจ้า
ก็พา เอฟ ซี แฟนช่องมาตามต่อเหล็กของ แม่อีกเทื่อนึงเนาะค่ะ หรือว่าเซียนเล็กเนาะค่ะ
จ้า
กะงวดที่แล้วก็เข้าอีกเนาะแม่เนาะเข้า
จ้า
ศูนย์สองบ่ค่ะสองศูนย์กับเหล็กในชุดเต็มเนาะค่ะ เดี๋ยวศูนย์สองเต็มๆเลยตัวแม่บ่กลับศูนย์ของศูนย์สองตรงๆเลยเนาะค่ะ
จ้า
ตอนนี้แม่ก็กำลังจะคำนวณ ตัวนี้ก็เป็น ดี เอ็น เอ เนาะค่ะเนาะ ดี เอ็น เอ งวดที่แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวนะคะ
อืม
ตัวนี้เนาะค่ะเนาะคือเหล็กก็คือศูนย์สองเนาะค่ะในชุดเต็ม ของที่ของเซียนเหล็กหรือว่าแม่เหล็กเนาะค่ะ ที่เขา แต่มือนี้ก็มือนี้แม่สิให้ชุดเต็มไปก่อนแม่นบ่ค่ะแม่
จ้า
เดี๋ยว ตัดจังใดกะจังอีกจักสองสามมื้อเนาะค่ะเนาะแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวก็แอดจะจะมาตามให้พี่น้องเฮาเบิ่งใหม่อีกเทื่อนึงนะคะ แต่ตอนนี้ ทางคุณแม่เพิ่นสิ เฮ็ดชุดเต็มให้ก่อนนะคะ แม่งวดที่แล้วแม่ถูกบ่
ถืออยู่
ได้หลายบ่แม่
ก็ ให้ว่าเลข บ่บ่เกินเก่าจักเที่ยนี่ก็หมื่นหนึ่ง <laughs> ซี้ล่ะ
อืมก็บ่ซื้อเกินเก่าจักเทื่อพ่อ
บ่ซื้อเกินเก่า
ซื้อพ่อได้รุ่นบ่คะแม่
พอได้ลุ้นจ้า ก็ได้หมื่นนี่ล่ะ
ก็ถือว่าได้ทุกทุกงวดมาเนาะค่ะแม่เนาะ
บ่กล้าซื้อหลายอืม จ้า
ถูกทุกงวดเลยเด้อค่ะเด้อนี่
จ้า
บ่เคยพลาดนะคะ
จับคู่กัน เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งหก สี่หก นี่ล่ะอันเต็มเต็ม เจ็ดแปด เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหก แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดหก ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หก หนึ่งสี่หนึ่งหก สี่หกนี่ล่ะ
เลขที่ให้ชุดเต็มชุดเต็มของคุณแม่มากก็คือมีอยู่เจ็ดแปดเนาะค่ะ
จ้าชุดเต็มจ้า จ้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสี่ เจ็ดหก
หก
แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดหก
แปดศูนย์ หก
ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หก หนึ่งสี่หนึ่งหกแล้วก็สี่หกเนาะค่ะ
สี่ อ่า
แต่งวดที่แล้วนี่มันจีเข้าตรงตรงตรงแถวนี้เนาะแม่เนาะ
เออ
แถวแถวที่สอง
แถวที่สอง
อ่าแถวที่สอง
ตัวนี้ก็ยาป่า
อืมเนี่ยป๋าแปลว่าแปลว่าที่ขีดติ๊กไว้เมียงได้ค่ะพี่น้องมัก
ศูนย์สี่
<laughs> แปลว่ามักแล้วนะคะตัวนั้น
จ้า
ศูนย์ยังมีตลอดอยู่แม่นบ่ค่ะแม่
แม่น
บ่คือสิบ่บ่หลุดเนาะศูนย์นี่
บ่รู้
มีมาอีกนะคะ
ก็มี เจ็ดศูนย์
อือฮึ
มื้อนี้เลขมื้อนี้เขาต้องกันเบิดล่ะนี่
อ๋อคิดว่าต้องเพิ่นเพิ่นต้องกันอยู่แล้วบ่ค่ะแม่
อืม ต้องกันอยู่แล้วนี่ จ้า นี่ ตัวนี้ อยู่ในอยู่ในนี่ก็ประมาณตัวนี้ก็สิกันนี่ นี่ก็กัน นี่ก็สิออกอีกบ่ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง นี่ล่ะตัว ในระหว่างนี่ล่ะนี่นี่ จั่งใดก็ต้องกันแท้เลขซุม
แล้ววิ่งแม่วิ่งตัวใดคะวิ่ง
วิ่งติ แม่ก็มัก มักวิ่งศูนย์คือเก่าประมาณนี้ล่ะ
ก็ยังสุยังยังคล่อง
ศูนย์กับเจ็ดนี่ล่ะ
ยังคล่องศูนย์อยู่คือเก่าเนาะค่ะแม่
จ้า ศูนย์กับเจ็ดนี่ล่ะ
เลขวิ่งนี่เฮายังคล่องศูนย์อยู่คือเก่า
อืมได้ศูนย์กับเจ็ด
คือเด่นเด่นศูนย์บ่แม่หรือว่า
แม่น เด่นเด่นศูนย์
เด่นศูนย์รองเจ็ด
รองเจ็ดไปนี่ล่ะ
อืม
จ้า
เดี๋ยว แอดขออนุญาตเขียนตัวใหญ่ๆนะคะเพื่อให้
อืม
เอฟ ซี เฮาได้เห็นชัดเจนนะคะ เอานี่นะคะ พี่น้องคะนี่ก็เป็น เป็นแนวทางนะคะ ของเซียนเล็กเนาะค่ะเนาะก็คือเลขหลักที่คุณแม่ให้มาเนาะค่ะ ก็คือมีเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่เนาะค่ะ ที่จับคู่ออกมาให้เป็นชุดเต็มเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะก็คือเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหกแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดหก ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หก หนึ่งสี่หนึ่งหก กับสี่หกเนาะค่ะ แต่คุณแม่ยังบ่ทันได้ตัดออกมาให้หรือว่า ตัวเด่นๆตัวใดออกมาให้เนาะค่ะพี่น้องคะก็รออีกค่ะ ประมาณจักสองสามมื้อนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะคำนวณอีกก่อนกับกะสิ ถาเบิ่งฝันพร้อมเนาะค่ะ เพื่อฝันมาตรงกันอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะก็สิมี เอาความฝันมาเปรียบเทียบกันนำพร้อมเนาะค่ะนะสำหรับสายวิ่งสายแลนเนาะค่ะ สายออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะคุณแม่ก็ให้มาที่เด่นๆคือศูนย์รองคือเจ็ดคือเก่า แม่เพิ่นว่าศูนย์นี่คือจังใดก็บ่หลุดเนาะค่ะก็ยังมาคือเก่าเนาะค่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าสิมาบนหรือว่าล่าง แต่สำหรับเลขของคุณแม่เนาะค่ะเนาะก็คือคุณแม่สิให้เน้นๆเลยคือบนคือล่าง เนาะค่ะก็ กลับนำก็ได้เนาะค่ะ ถ้า สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนเนาะค่ะเนาะก็คือว่า มักหรือว่าชอบในในเลขชุดเต็มของคุณแม่นี่ก็คือจัดเลยค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
แต่ว่าอั่นคันจัดเต็มเบิดนี่ก็บ่หลุดดอก
ก็บ่หลุดแม่นบ่ค่ะแม่ก็ก็ได้เนาะสำหรับคนงบหลายเนาะแม่เนาะ
อืมบ่ แม่นแม่น
แต่ก็บ่บ่ขาดทุน
บ่ขาดทุน
ค่ะ ก็คือจัดไว้เนาะค่ะอืมบ่เคยบ่เคยหลุดจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ
บ่ค่อยหลุดนะ จ้า
ถ้าอย่างหลายก็คือถ้าเฮาจับคู่ออกมาส่วนหลายสิมีสิพลาดแน่นบ่แม่บ่เคยหลุดจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ถ้าอย่างหลายก็คือถ้าเฮาจับคู่ออกมาส่วนหลายสิมีสิพลาดแน่นบ่แม่สิพลาดแน่ที่ว่าเฮาจับออกมาบ่ถูกเนาะถ้าเฮาคัดเน้นๆออกมาค่ะ
จ้า อืม แม่นอันที่จับออกไปนี่มัน ก็บ่บ่รู้จักเนาะมันก็ <laughs> แต่ว่าคันจัดเต็มคันเต็มนี่บ่กลับก็ก็
อ่า แต่ถ้าชุดเต็มๆนี่
คงก็สิได้อยู่นะบ่ค่อยกลับเดะอืม
ส่วนหลายบ่กลับเด้แม่เนาะ ที่เบิ่งสถิติมาเนาะค่ะเนาะเลขของคุณแม่ชุดเต็มมานี่
อา
จะบ่ค่อยกลับแล้วส่วนหลายสิเข้าล่างเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืมส่วนหลายสิเข้าล่าง
มี มันมีงวดหนึ่งมัน หนึ่งแปดแล้วก็มันออกศูนย์หนึ่งบนนะ
จ้าทั้งบนทั้งล่างอ่าค่ะ
อะแม่นอันนั้นล่ะทั้งบนทั้งล่าง
แต่ แต่ที่เขาคือเขาล่างหลายกว่าเนาะค่ะจะสถิติเขาล่างหลายกว่าแล้วก็บ่กลับพร้อมเนาะค่ะพี่น้องคะ
แม่นจ้ะ อืม
ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขหลักของคุณแม่เนาะค่ะเนาะมันมีโอกาสกอดข้อกันมาได้บ่แม่
ก็
ก็มีเนาะ
ก็มีอยู่ก็บ่หั้นมันก็
ค่ะ
มันก็มานำกันบ่แม่นน่ะ
อ่าก็มานำกันก็กอดข้อกันมาเนาะค่ะเนาะ
จ้ะศูนย์หนึ่งอันศูนย์สองอะน่ะจ้ะ
ศูนย์สองเนาะค่ะ ค่ะก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ
ก็ สิบชุดหนึ่งเก้าก็กอดคอกันมาก็
กอดข้อกันมาคือเก่า
ก็หนึ่งแปดจั่งซี้
ค่ะ สามารถวิ่นกันได้เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ค่ะ หรือว่าผู้ใดมีเลขหลักโตชอบของเจ้าของเนาะค่ะก็เอามาลองใส่เบิ่งจับคู่กันเบิ่ง
ก็เอาใส่เบิ่ง จ้ะ เอาอันนั้นนี่มาใส่กันเบิ่งก็
ค่ะ
แต่ว่าคันเบิดนี่ก็บ่หลุดบ่ก็บ่เคยหลุดนะ
บ่ค่อยหลุด ค่ะ
อืม
แต่ที่ท้ายทำมาสองคลิปแล้วก็บ่หลุดจักเทื่อตรงๆศูนย์หกก็คือศูนย์หก
อา
ศูนย์สองก็คือศูนย์สองค่ะพี่น้องค่ะถ้านั่นก็ลองย้อนเบิ่งคลิปก่อนๆหน้านั่นก็ได้ของเซียนเล็กเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ค่ะก็แคปหน้าจอกันไว้ค่ะ เอาไปพิจารณาวิเคราะห์เบิ่งค่ะ เปรียบเทียบเบิ่งทุกแต่ละสำนักเนาะค่ะสำหรับท่านไหนที่รอให้เซียนเล็กตัดให้หรือว่าเลือกตัวเน้นๆให้เนาะค่ะ ก็รอติดตามไว้ค่ะ เพราะว่าอีกประมาณสองมื้อหรือสามมื้อเนาะค่ะถ้าเซียนเล็กคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือว่าชัวร์มั่นใจแล้วเนาะค่ะแอดก็จะมาถ่ายทำอีกต่อไปอีกนะคะเนาะอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะของของการตัดในตัวนั้น เพราะว่าเลขของเซียนเล็กนี่เนาะค่ะ คือให้ตัวใดบ่มีการเปลี่ยนแปลงหยังเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะบ่มีว่าสิเปลี่ยนตัวเลขยกชุดหรือว่าจั่งใดก็คือให้แล้วให้เลยให้ตัวนั้นนะคะ นอกจากสิเน้นๆให้แค่นั้นเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็วิเคราะห์เบิ่งค่ะ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางแค่นั้นค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ อย่าลืมนะคะว่าตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะ
แม่น ก็บ่มีผู้ใดรู้จักคักเนาะอืม
แม่นค่ะ
อืม
สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะค่ะก็ขอบคุณแม่เล็กหรือว่าเซียนเล็กหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้แนวทาง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ ก็ให้เป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่น้องคะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำเด้อค่ะเด้อเวลาหาคลิปใหม่ๆเด็ดๆฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ